สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงของ ความรักนะคะ เดือน กันยายน 2564 นะคะสำหรับผู้ที่เกิด ราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็จะ เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวานะคะ ถึง 19 มกรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความรักของคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะในเวลานี้นะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ ความรักของคุณนะคะ ผู้ที่เกิดราศีมังกรนะจ๊ะนะจ๊ะจะเป็นเช่นไร ความรักครั้งนี้นะคะ มีการต่อสู้นะคะ มีการต่อสู้เพื่อจะได้มาใช่ไหมคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะคะ ดูเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ เขาสนใจคุณนะคะ แล้วก็สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคุณนะคะ อาจจะมี เขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือว่าตัวคุณเอง อาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ว่าไพ่กลับหัวก็คือว่าการที่เคยมีตัวเลือกเยอะในอดีตนะคะ มันก็ไม่ได้มีตัวเลือกเยอะอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้เนอะเขาอยากที่จะ เคียงข้างคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาอยากจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ บางครั้งเขาจะมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ อยากจะเข้ามาหา โดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางครั้งเนี่ยตัวคุณเองนะคะ อยากจะบอกว่า อยากมีความรักที่ชัดเจน กับคนคนนี้นะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ยังมีเรื่องราวที่ว่านึกถึง ความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ บางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในอดีตนะคะ ก็เลยแบบยัง เครียดๆอยู่ไม่อยากจะมีรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ แต่เขาบอกว่า ประมาณ อีก9เดือนนะคะ ภายใน9เดือนนี้นะคะ หรือว่าเดือน9ที่จะถึงนี้แหละ เดือน9กันยานี้แหละ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ จะมีของมามอบให้คุณนะคะ จะเป็น มามอบความรักความรู้สึก แทนใจให้คุณก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีแบบซื้อของขวัญ หรือว่าบางคนก็แบบจะมีการมั่นหมาย คุยกันแล้วก็แบบตกลงแบบปุ๊บพับอะไรอย่างเงี้ย พอเจอกันแบบปุ๊บพับเลยคุยกันรู้เรื่องปุ๊บ บางคนก็มีนะแบบ เอ้ยโอเคฉันตกลงฉัน มั่นกับเธอเลยแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ตัวคุณเองเคยแบกภาระหนักนะคะ แบบ แบกภาระเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหนักนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยตัวคุณเองเหมือนแบบชิลๆแล้วไม่ต้องแบกภาระหนักมากมายนะคะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ ยัง นั่งรอคอยคุณนะคะ รอคอยความชัดเจนนะคะ รอคอยที่จะได้พบเจอกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษากับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขาเนี่ยจะมามอบ ความรักความชัดเจนให้คุณนะคะ หรือ คนคนนี้นะคะจะเป็น คนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็ได้นะคะ ที่จะมามอบความรักความชัดเจนให้นะคะ แต่เขาต้องการนะคะ สู้เพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ สู้เพื่อที่จะได้มานะคะ หากคุณนะคะไพ่บอกว่าหากคุณนะคะ ยังนึกถึง เรื่องราวไม่ดีอยู่ในอดีตนะคะ ก็ขอให้ปล่อยวางได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ บางทีนะคะ บางทีคนบางคนนะคะ แอบไปเห็น แฟนของตัวเองนะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งเนาะ แอบไปเห็นแฟนของตัวเองอะ มีคนอื่นน่ะ เพราะว่าไพ่มันออกมาเหมือนแบบว่า รักสามเศร้าหลั่นล้าอย่างนี้นะคะด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ตัวเลขที่เหมาะสมกับคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เป็นเลขอะไรเนาะ เลขของคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ จะเป็นเลข3นะคะ เลข6เลข1แล้วก็1661ค่ะ แล้วก็มี11ด้วยนะคะ การดูดวงของไอวี่นะคะ ก็เป็นการดูดวงหมู่มากนะคะ ไม่ใช่เจาะจงแค่คุณคนเดียวนะคะ หากมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจเนอะ แล้วก็ ถ้าตรงก็เก็บไว้นะคะ ถ้าไม่ตรงก็ทิ้งไปไม่ต้องมาใส่ใจเนาะ เอาพลังงานดีๆไปนะคะ ขอให้คุณนะคะ โชคดีนะคะ แล้วมีความสุขนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้วีด้วยค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย